มาพี่น้องกินอาหารเช้า แคนตาลูป ซันเลดี้ มาพี่น้องอาหารเช้า cutting อุ้ย ปกติต้องปอกหนาๆเด้พี่น้อง ปกติต้องปอกหนาๆเลยเนาะ เฮ้ยมันแดงเยอะอยู่นะนี่ นี่ ปอกเลยหนาๆ จึ๊บ จึ๊บ แต่จริงๆเรากินเป็นไฟเบอร์อ่ะเออเป็นอัน ไป ดีต่อลำไส้เนาะเราก็ไม่ต้องปอกหนามากก็ได้ กินเป็น อาหารลำไส้นะ ใช่แล้วพี่น้อง อันนี้มันบ่พอหวานมันก็กรอบดีอยู่นะ กินมันเป็นโลด พี่ มาพี่น้องอาหารวิเศษอยู่ตรงหน้าเราแล้ว อาหารวิเศษอยู่ตรงหน้าเราแล้ว โอ้ เราก็จะเอาเม็ดออกก่อนเนาะ อืม จริงๆอ่ะไอ้ไอ้ตรงที่มัน ไส้มันตรงติดเม็ดเนี่ยคือหวานมากนะ เนี่ยโอ้โหพี่น้องโอ้ยอย่างฉ่ำเลย หวานฉ่ำกรอบเย็น ว้าว วิเศษสุดๆมาพี่น้อง เอาเม็ดออกก่อน เพื่อความ เวลาเราหั่นเนี่ยมันจะได้ มันจะได้สวยไงถ้าไปโดนเม็ดแล้วบางทีมันหั่นแล้วไม่สวย อันนี้ไปแต่ ไม่ได้เลือกอะไรเลยนะ เลือกไม่ค่อยเป็นหรอกก็กะเอาว่าเออเออฉันเอาลูกไซส์นี้แหละเออราคาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นก็ดูทรงมัน สมบูรณ์สมบูรณ์หน่อย รูปรูปร่างของลูกมันได้ได้ทรงดีอะไรอย่างเงี้ย ฉ่ำมากไม่อยากขูดเลยเนี่ย เพราะว่ามันมันจะหวานสุดๆมันอยู่ตรงนี้ทั้งหวานกรอบเนาะ เรามาดูการหั่นเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ อืมเห็นบ่ กินแบบเน้นๆเลยพี่น้อง ตอนๆเลยพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ป้า โต๊ะสะอาดจ้ะเลยโต๊ะไปอีกเลยใบตองไปอีก ขอเชียร์แมคโครหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะ มันกิโลละยี่สิบเจ็ดบาท แต่ลูกนี้ประมาณยี่สิบเก้าบาทจ้ะ โลกว่า แน่นเปรี้ยเลย หวาน กรอบ หอม เย็นจากการแช่ตู้เย็นเมื่อคืน อืม ลูกนี้น่าแช่มา มาสองคืนแล้ว แต่ป้าดาไม่ชอบเย็นมากก็เอาออกมาวางไว้สักพักแล้วจ้ะ อืม ซื้อที่อื่นแพงกว่านี้นะ อันนี้ขอเชียร์ก่อน ไม่ได้ไม่ไม่เชิงเชียร์หรอกนะ มีมีความจำเป็น ต้อง <laughs> ต้องบอกว่าซื้อมาจากแมคโคร <laughs> อืม อืม ถ้าซื้อข้างนอกน่ะ อย่างน้อยๆลูกนี้ต้องมีสามเก้าสี่สิบบาท อืม อันนี้ ซื้อในห้างเนาะ ในห้องเย็นเนาะ ตกลูกยี่สิบเก้าบาท ถ้าเราไปซื้อผลไม้รถเข็น ลูกนี้อาจจะทำได้ สามถึงสี่ชิ้นนะ ชิ้นละยี่สิบบาท ลองคิดสภาพดู อย่างน้อยๆถ้าจะกินเท่านี้ต้องซื้อหกสิบบาท ใช่ เขาก็คิดค่าปอกค่าแรงค่าขายเนาะ อืม แต่ป้าดาไม่ค่อยชอบกินผลไม้ที่คนอื่นปอก อืม ต้องปอกกินเอง อืม อีกในหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเป็นผู้จัดจัดงานเนาะเป็นผู้เตรียมอยู่ในครัวว่างั้นเออเราจัดผลไม้เราจัดยังไงงานค็อกเทลเราก็จัดแบบนี้ได้นะพี่น้อง จัดแบบนี้เออ ฝานเปลือกแล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นอะไรแบบนี้เออเออเอออืม อืม คนมางานเขาก็จะหยิบไปอืม นะ บางทีอ่ะ เราก็ต้องเป็นงานเป็นการบ้างโดยเฉพาะเราเป็นผู้หญิงอ่ะอืมไม่ใช่ว่า ไปกินอย่างเดียว แต่บางคนเขาบอกว่ากินแล้วมันจางลิ้นกินน้ำก็แซ่บ ไปดาบ่ได้เงึดหรอกเนาะ อันเนี้ยกินแล้วมันชื่นใจทันทีเลยเนี่ย หวานกรอบเย็นเนี่ย อืมมันไม่หวานจัดอ่ะเออเนาะอืม อืม เอามาให้ดูกันเพลินๆพี่น้องเบาสมอง ของไม่แพง ยี่สิบเก้าบาท บอกกินเอง อืม เลือกดูเด้อทุกวันนี้บางทีมันขายของแพงบ้าบอคอแตกแบบโคเขมรตีลังกาเลยนะ สมโอลูกเท่าอันทองดีเนี่ย ลูกละแปดสิบเก้าบาท เอ้ยโอ้ my god คุณยังไม่กินเลยหรอไปเจอเวลาเจอลูกแล้วแบบ สามสิบบาทดีกว่าเออต้องเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงิน แล้วแบบ เลือกของไม่เป็นเราต้องเออมองซ้ายมองขวาเวลาออกไปไหนนะเอออันไหนถูกอันไหนแพงมันก็ต้องเลือกบ้างนะ ถ้าถ้าคุณมีเงินเป็นถุงเป็นถังล้นฟ้าล้นทะลักเอออันนั้นคุณจะใช้ไงก็ใช้ไปเถอะควรจะใช้นะเพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ มันจะหนักสมองไปไหมนี่ <laughs> คลิปวันนี้เป็นคลิปเบาสมองนะคะ คลิปไร้สาระเบาสมองสบายๆขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขและโชคดีนะสดชื่นแจ่มใสตลอดปีและตลอดไปนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง เออถ้าอยู่บ้านนอกบ้านนากันมีที่มีอะไรปลูกกับปลูกกินไปพี่น้องปลูกกินเอาประโยชน์มันพี่น้องอย่าไปคิดอย่างหลายอืม มีอะไรก็ลองปลูกปลูกไปเนาะอืมเจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. คลิปแถมพี่น้องคลิปแถมอันนี้กาแฟดำเจือจางนะคะ คลิปแถม อาหารเช้าเนี่ยเออไข่ต้มสักสามฟองผลไม้แล้วก็กาแฟดำเจือจางเนี่ย สักแก้วแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆไปดาว่าเอาอยู่นะอืมหรือว่าใครจะชอบเข้มข้นหน่อยก็ว่ากันไปนะ อันนี้แถมให้ดูแถมให้ดูบางทีเราก็ต้องจัดให้ตัวเองบ้างนะคะแบบนี้มันจะได้ ลดเครื่องปรุงรส ลงจ้ะ